สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยีนส์สี่ล้ออ่าวันนี้เรามาเจอรถหล่อลพบุรีครับผม ใช้บัสสไลด์ออนนะครับผม อืม นึกว่าจะไม่ได้เจอกันซะแล้ว
ไม้เปล่า
ฮะ นี่นี่พี่เนี่ยดึงเอาเลยเนี่ยบนรถอ่ะ
งู
ไหนอ่ะ
ตายแล้วมั้งอ่ะโอ้ย
อ้าวแล้ ว งูขึ้นรถซะแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
หายโชคมาด้วยเหรอเนี่ย งูอะไรเนี่ยพี่
งูไม่มีพิษหรอกตัวเนี้ย
เหรออย่าว่านะ
อันตราย
จะเอาไปส่งเขาอีกเหรอ ทำไมไม่เอาลงพี่
จะเอาลงบ้านแหละ
เหรอ
ปล่อยมันอยู่ในรถนั่นแหละ
เหรอ เลี้ยงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยลงละ
โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ โอ้ย
งู
หมาอยู่ไหนวะ ลงมาในรถอะไรแล้ว
เออเบิ้ลตัดเลยครับคันนี้ยังสุด
ลงไปยังอ่ะ
น่าจะอยู่คัสซีแล้วแหละพี่ <laughs> ลดลงไปแล้วพี่วัด ยังไม่ตาย งูอะไรไม่รู้น่ะ
เดี๋ยวก็ล่วงอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปก็ไป
ผมก็ชอบอะสไลด์
เอาแล้วกันนะ
มันดูมันดูอย่า อย่าพึ่งเลยพี่วัด
ไหนดีวะเนี่ย ขาก็เจ็บ
พี่วัดวิ่งอยู่ในลพบุรีอย่างเดียวเลยอะพี่
ผมไม่ค่อยได้รับจ้าง
นะวิ่งรถเอง ว่าจะไม่ได้เจอกันซะแล้ว
ไม่ค่อยได้รับจ้าง ไปหมดแล้วไม่ได้ค่อยได้ขัด
เหลืองเลยน่ะขัดไม่ออกต้องซ้ำอีกรอบนึง
ดีนะพี่วัดได้จอดในร่มอยู่อะ
ไม่ค่อยได้ล้าง
ของผมนี่จอดตากแดดเลยอะพี่ ว่าจะทำที่จอดใส่อยู่นะ
เสียดาย
ทำปิดแค่หัวก็พอละ รอครับ
ต้องตาอุ้มนะแต่งรถอ่ะ
ใช่โคตรสุดนะพี่อุ้มอ่ะ
ชอบจริงๆตาอุ้มอ่ะ แต่งจังเลยแต่ผมไม่ค่อยชอบผมว่ามันเลอะ ผมชอบรถล้นล้นสติ๊กเกอร์ไม่ค่อยอยากตอนแรกจะมายึดจะไม่ติดสติ๊กเกอร์เลยนะ
<laughs> ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เนี่ยเนี่ยเกี้ยงๆเงี้ยมันสวยผมชอบรถเกี้ยงๆ
<laughs> ตอนแรกผมว่าจะติดสะท้อนแสงด้วยเลยไม่ติดเลยพี่วัด
ขอให้ติดบ้านขนส่งมาครับป่ะ
ไม่ให้ติดเลย
ไม่ให้เหรอ
ใช่เพราะว่ามันป้ายเล็กไงใช่
อ๋อใบเล็กทำไมทำไมจดเมืองกาญแล้วคนเมืองกาญ
ไปเอาที่นู่นพี่ไปเอารถที่การ
รถใหม่รถเก่า
รถใหม่เนี่ย
เลยจดที่นู่นให้เซลล์ทำให้จบไปเลย
ใช่เซลล์ทำให้หมดเลย
อันนี้ก็เหมือนงานเดียวผมมั้งเนี่ย
อันเดียวกันพี่วัดเนี่ยผมส่งไปชุบด้วยเนี่ยดู
งานเดียวกันเหรอ
มันลอกนะ มันไปคูโดนเลย
อืม
แล้วผมส่งไปชุบที่นครปฐมก็ชุบดีนะเนี่ยบานเนี้ยก็ส่งชุบมาแล้วเนี่ย
มันลอกใช่ไหมเพราะเพราะผม
ใช่เขาชุบดีนะพี่วัด
เพราะผมซื้อเพราะผมซื้อพี่เบิร์กมาดูดิ เต็มแตกหมดเลยอะ
บางนาเหรอ
เออพี่เบิร์กใช่ราคาไม่ได้ถูกนะ เอ๊รู้สึกว่าสามพันห้าเปล่าวะ
โอ้โห
ครอบอะดูดิ เออสามพันห้ามั้งดูดิเนี่ยดูงานนี่เนี่ยเดี๋ยวไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย
อ้าวมันเป็นงี้วะ
เป็นไรเนี่ย เออ ไปหมดแล้ว
พูดว่าบานใหญ่ดีนะพี่วัด
อืมมันนูนแต่
เข้ากันนะของผมไหมน่ะ
เท่ากันแต่ว่ามันนูน
เออแต่ว่าครอบครอบมันนูนนะ
หลังหลังมันตรง สวย ไปมาแล้วเนี่ยไปหมดเลยเนี่ยไม่งามแล้ว
อืม
พี่เบิร์งานพี่เบิร์ไม่ดีเลย
ไม่ย่นเหมือนเขาอ่ะพี่วัดไม่ย่นเข้าอีกเหรอ
ฮะ เรื่องยังไง
เห็นป๋าแดงเขาย่นเข้าอ่ะป๋าแดงไงเพชรบุรีอ่ะ
ทำยังไงครับเอาเข้าข้างในเหรอ
เออเห็นเห็นเขาบางเนี่ยเขาก็ย่นเข้าอีกอ่ะ ไม่รู้ว่าของเขาไม่ได้ตรงรุ่นเหรอ
ไม่เหมือนกันเหรอ
ทรงเดียวกันเลยอ่ะพี่วัด
หน้าไฮบริดอะ
ใช่ เท่าไหร่เนี่ยพี่วัด
ไม่ได้ย่นอะ ฮะ
เท่าไหร่
สองหมื่นสี่ห้าร้อยโอ้โห
เลี้ยวนี่ขวดมั้งไหมเนี่ย
โอ้ข้างล่างหมดแล้ว
<laughs>
ข้างล่างไปหมดแล้ว
แต่ว่ามันแข็งดีนะ
แข็งแต่ข้างก็เริ่มฉีกแล้วเนี่ย เนี่ย
โอ้โห
มันเตี้ย
เตี้ยเตี้ยของผมอีกนะเท่ากันนะของผมเลยมั้งเนี่ย
ไม่ดีหรอกขี่ยาก พอกันขี่ยาก
รถยาวเนาะ
แล้วไปทางไหนเนี่ยสายสายบ้านแม่เหรอ
นี่ออกนี่เลยพี่วัดออกไปอ่างทองอะ
จริงๆทางเส้นบ้านผมก็วิ่งได้แต่ทางมันไม่ดี เลี้ยวลงไปแล้ววิ่งไปออกท่าวุ้งเลยแล้วเข้าอ่างทองเลย
เข้าอ่างทองแล้ววิ่งซัดยาวเลย
ใช่แต่ทางไม่ค่อยดี
ไปไปนี่รถเยอะเส้นเนี้ยสระบุรี
สระสระบุรีไม่ดีแล้ว
หลุมเยอะด้วย
อ่าไปเดี๋ยวเย็น
ได้พี่วัด
เดี๋ยวจะมืด